เศรษฐกิจดีไม่ดีเศรษฐกิจรุ่งไม่รุ่งดูที่ภาคอสังหานี้ได้นะครับ สนามนักสู้เพราะทำธุรกิจต้องสู้ พบกันอีกแล้วครับ EP 24 วันนี้มีเรื่องสนุกสนุกทางธุรกิจมาเล่าแล้วก็ดูว่าเป็นมุมที่จะสู้ไปด้วยกันยังไงนะครับ เพราะว่าทำธุรกิจก็ต้องสู้นะครับ ไม่สู้ก็ตายนะครับ มีเรื่องหนึ่งที่ผมคิดว่าเป็นเรื่องสำคัญแล้วก็เป็นภาคธุรกิจที่ใหญ่โตมาก แล้วก็จริงๆแล้วซบเซาแล้วก็ประสบปัญหามาก่อนภาวะโควิดอีกนะครับ ก็คือภาคอสังหาริมทรัพย์นะครับ บ้านทาวน์เฮาส์ที่ดินคอนโด ปลายปีช่วงกลางๆ ถึงปลายปี 62 ครับ สัญญาณของการชะลอตัวของอสังหาริมทรัพย์เนี่ยก็ค่อนข้างมาแล้วก็ค่อนข้างแรง ก็มันมีหลายมาตรการที่รัฐบาลออกมาควบคุมในช่วงนั้น อย่างเช่น มาตรการเรื่องของการกู้เงินนะครับที่คนที่กู้บ้านหลังแรกก็โอเค อาจจะมีโอกาสที่จะได้จำนวนเงินเต็ม แต่ใครกู้หลังที่ 2 หลังที่ 3 หลังที่ 4 ธนาคารก็ต้องพิจารณาหนักขึ้น แล้วก็สัดส่วนที่จะได้เนี่ยก็จะน้อยลง ซึ่งอันนี้มันเป็นมาตรการควบคุมเพื่อไม่ให้ฟองสบู่มันเกิดขึ้นในหมวดของภาคอสังหาริมทรัพย์นะครับ ปัจจุบันตัวอสังหาริมทรัพย์ที่สร้างใหม่ๆเนี่ยพวกบ้านทาวน์เฮาส์คอนโด โดยเฉพาะคอนโดนะครับก็มียูนิตที่เหลือเนี่ยค่อนข้างเยอะมาก หลายคนก็สงสัยว่าเอ๊ะแล้วภาคอสังหาริมทรัพย์ทำไมถึงมีผลต่อตัวเศรษฐกิจธุรกิจของเราเป็นอย่างมาก ภาคอสังหาริมทรัพย์เป็นภาคธุรกิจที่ใหญ่โตมากครับ สังเกตว่าถ้ารัฐบาลต้องการกระตุ้นเศรษฐกิจบางอย่างเนี่ยจะมีการใช้มาตรการทางภาษีกระตุ้นอสังหาริมทรัพย์เช่นการลดภาษีที่ดินเนี่ยครับล่าสุดก็เพิ่งออกไปเมื่อครม.ในวันอังคารที่ผ่านลดภาษีที่ดินลดค่าธรรมเนียมต่างๆ เพื่อกระตุ้นให้ภาคอสังหานั้นมันกระตุ้นขึ้นมา มันเป็น sector ที่ใหญ่เกี่ยวข้องกับคนเยอะครับและเกี่ยวกับภาคธนาคาร เกี่ยวกับการก่อสร้าง เกี่ยวกับผู้คนเกี่ยวกับความเป็นอยู่เกี่ยวข้องเยอะมาก อสังหาริมทรัพย์นะครับภาคธุรกิจนี้จึงเป็น factor หรือปัจจัยสำคัญที่เป็นดัชนีชี้วัดครับเศรษฐกิจดีไม่ดีเศรษฐกิจรุ่งไม่รุ่งดูที่ภาคอสังหานี้ได้นะครับ สัญญาณมันชะลอตัวมาตั้งแต่ปี 62 แล้วครับ เจอโควิดเข้าไปในปี 63 เต็มเต็มปี ถือว่าอสังหาใครที่กำเงินสดได้เปรียบ แล้วก็คนที่รายเล็กรายย่อยก็ต้องสู้กัดฟันกันหน่อย ส่วนรายใหญ่ก็ไม่ใช่ง่าย หลายรายที่เป็นรายใหญ่นะครับ บริษัทรายใหญ่ก็พยายามระบายสต็อกของออกมา แต่ถามว่าเขาลดราคาคอนโดสะบั้นหันแหลกไหมก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะครับ เพียงแต่ว่าโอกาสที่จะเกิดการต่อรองเนี่ยจากผู้ซื้อที่ถือเงินสดหรือมีโอกาสกู้แบงค์ได้เนี่ยก็จะค่อนข้างมีโอกาสสูง สิ่งที่แถมหรือสิ่งที่ขอหรือส่วนลดมันก็จะมีโอกาสขึ้นนะครับ ผมไปพบข่าวนี้ครับ เป็นข่าวของ LPN Wisdom นะครับ ก็เป็นหน่วยวิจัยของทาง LPN ครับเขาก็ได้ให้ข่าวออกมาว่า LPN Wisdom ชี้ อสังหาไทยยังมีลุ้นหลังรัฐไม่ล็อกดาวน์ ลดค่าธรรมเนียม ลดเก็บภาษีที่ดิน เชื่อว่าตัวเลขปี 64 เนี่ยจะเป็นบวกหรือจะเป็นลบเนี่ยอยู่ที่ภาครัฐ มันเป็นผลวิจัยนะครับ LPN Wisdom คาดตลาดอสังหาริมทรัพย์ปี 64 มีแนวโน้มติดลบ 3% ถึงเติบโตประมาณ 10% ก็คือแปลว่าเป็นทั้งลบหรือเป็นทั้งบวกได้ ขึ้นอยู่กับรัฐเนี่ยจะสามารถควบคุมสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด-19 ระลอกใหม่ได้หรือเปล่า ในวันที่เรา กำลังอัดคลิปอยู่เนี้ยสถานการณ์ของโควิดค่อนข้างดีขึ้นนะครับคือไม่ได้กระจายตัวเหมือนเดิมแล้วนายประพันธ์ศักดิ์รักชัยวันกรรมการผู้จัดการบริษัทลุมพินี Wisdom and Solution จำกัดเป็นบริษัทวิจัยและที่ปรึกษาในการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ในเครือบริษัท LPN Development จำกัดมหาชนนะครับก็กล่าวถึงทิศทางอสังหาปี 64 ว่าโอเคการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ระลอกใหม่เนี่ยก็ชัดเจนว่าส่งผลโดยตรงต่อการขับเคลื่อนเศรษฐกิจธุรกิจของประเทศนะครับอสังหาปี 64 เนี่ยแน่นอนว่าน่าจะมีการคาดการณ์เดาว่าในปี 64 มีแนวโน้มทรงตัวหรือเติบโตได้อยู่ที่ 3-5% การเปิดตัวโครงการใหม่เนี่ยก็มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นแต่คิดว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณ 10% นะครับถ้าเทียบกับปี 63 แล้วเปิดโครงการใหม่แค่แบบไม่ถึง 10% ของปี 63 นะครับแล้วก็การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 รอบใหม่เนี่ยจริงๆมันมีแนวโน้มรุนแรงมากขึ้นกว่ารอบแรกนะครับหลายบริษัทอสังหาเนี่ยเขาชัดเจนว่าปรับตัวอย่างรุนแรงนะครับตัว LPN Wisdom เนี่ยได้ลองกำหนดสถานการณ์หรือ scenario คาดการตลาดอสังหาริมทรัพย์เนี่ยอยู่ที่ 3 สถานการณ์นะครับแล้วก็คิดว่ามันจะติดลบอยู่ที่ 3 หรือเติบโตได้อยู่ที่ 10% นะครับอย่างที่พาดหัวเลยขึ้นอยู่กับการควบคุมของรัฐบาลนะครับลองมาดูแบบจำลอง scenario ที่ LPN Wisdom ทำมานะครับในสถานการณ์แรกเราเรียกว่า best case scenario นะครับรัฐบาลควบคุมได้รวดเร็วประมาณช่วงปลายเดือนกุมภามีวัคซีนเข้าถึงประชากรโดยประมาณ 50% แล้วอันเนี้ยเขาเองก็คาดการณ์ว่ามูลค่าเศรษฐกิจน่าจะกลับมาขยายตัวอันนี้ภาพรวมเศรษฐกิจอยู่ที่ประมาณ 4-5% นะครับแน่นอนว่าถ้าเป็นเคสดีที่สุดควบคุมได้มีวัคซีนเนี่ยการเปิดตัวโครงการใหม่น่าจะขึ้นไปอยู่ที่ 13-15% นะครับแล้วก็มีหน่วยอสังหาริมทรัพย์เนี่ยก็ขยายตัวประมาณ 9-10% นะครับแล้วก็หลายๆรายก็จะคิดว่ามีกำลังซื้อสร้างโครงการใหม่ขึ้นมาแล้วก็คิดว่าจะมีการระบายอสังหาริมทรัพย์อยู่ที่ประมาณ 6,500 หน่วยต่อเดือนหรือขยายตัวประมาณ 10% ของปี 63 นี่คือเคสที่ดีที่สุดรัฐบาลคุมได้มีวัคซีนมาใหม่ช่วงเดือนกุมภาพันธ์ณวันที่เราอัดคลิปดูเหมือนเป็นไปในทางนี้ครับคือค่อนข้างควบคุมได้วัคซีนค่อนข้างชัดเจน LPN Wisdom ลองกำหนด scenario ในแบบที่ 2 ครับถ้ารัฐบาลควบคุมได้แต่ควบคุมได้ในเดือนเมษาล่ะเขาคิดว่าการขยายตัวทางเศรษฐกิจปีนี้จะอยู่ที่ประมาณ 2-3% นะครับแล้วก็คิดว่ามันจะมีโครงการเปิดตัวอยู่ที่เหลือแค่ประมาณ 5-6% จากเดิมถ้า best case เนี่ยคือประมาณ 13-15% นะครับแต่ถ้าคุมได้เมษานี่โหก็คือลงมาเลยประมาณเกือบครึ่งนะครับแล้วก็คิดว่าจะมีหน่วยอสังหาและเปิดใหม่อยู่ที่ 7-9% กำลังซื้อเริ่มฟื้นตัวกลางกลางปีคาดการณ์ว่าจะมีการระบายอสังหาริมทรัพย์อยู่ที่ 6,000 6,300 ยูนิตต่อเดือนหรือขยายประมาณ 0-5% ก็คือลดลงมาหน่อยหนึ่งเปิดตัวโครงการใหม่น้อยลงถ้าคุมได้ประมาณเมษาทีนี้มาดูสถานการณ์ที่แย่ที่สุดคือ worst case scenario นะครับรัฐบาลควบคุมไม่ได้เลยนะครับหรือคุมได้หลังไตรมาส 2 คือกินเวลาไปครึ่งปีครับแน่นอนครับส่งผลกระทบอย่างรุนแรงคาดว่าเศรษฐกิจไทยน่าจะทรงตัวหรือเติบโตเพียงแค่ 2% นะครับแล้วก็อสังหาทั้งหมดเนี่ยคิดว่ามีแนวโน้มติดลบต่อเนื่องแน่นอนจากปี 63 แล้วก็คิดว่าจะติดลบไปเลยครับที่ประมาณ 5-18% แล้วก็หน่วยอสังหาที่จะเปิดตัวใหม่เนี่ยติดลบเลยครับ 8-12% อัตราความเชื่อมั่นทุกอย่างลดลงหมดนะครับระบายสต็อกได้เพียงแค่ประมาณ 5,700 ถึง 5,800 ต่อเดือนเท่านั้นนะครับนี่คือ scenario ที่ทาง LPN Wisdom คาดการณ์ณวันนี้ถือว่าควบคุมได้ดูเหมือนจะเป็นไปในแนวทาง scenario ที่ 1 แต่อย่าลืมนะครับว่ามันอาจจะมีการระบาดรอบ 3 ขึ้นมาอีกก็ได้ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ต้องจับตาให้ดีอยู่ที่ภาครัฐจริงๆครับมาดูนิดนึงว่าภาพรวมอสังหาริมทรัพย์ในกรุงเทพและปริมณฑลนะครับปี 63 เนี่ยมีการเปิดตัวลดลงประมาณอยู่ที่ 37% นะครับจากปี 62 หรือเปิดตัวประมาณสัก 111,000 หน่วยเนี่ยคิดมูลค่าประมาณ 400,000 กว่าล้านบาท ปี 63 เหลือเพียงแค่ครึ่งหนึ่งครับประมาณ 70,000 หน่วย มูลค่าโครงการมันประมาณก็ 276,000 ล้านบาท โควิดส่งผลมากๆครับโดยเฉพาะ quarter 2ของปีที่แล้ว ทุกอย่างชะลอตัวบ้านพักอาศัยคอนโดมิเนียมชะลอตัวหมดครับหลาย developer นะครับหลายผู้พัฒนาเนี่ยก็ปรับจากการสร้างคอนโดมาเป็นการสร้างบ้านมากกว่าเดิมนะครับจริงๆเทรนด์ของการที่ไม่สร้างคอนโดมันมีตั้งแต่ปี 61-62 แล้วครับ developer ปรับตัวมาเป็นบ้านยิ่งปี 63 นี่ยิ่งปรับหนักเลยครับส่วนตัวคอนโดเนี่ยมีการเปิดตัวครับแต่เปิดตัวน้อยลงน้อยมากๆเป็นครึ่งหนึ่งโควิดส่งผลทำให้ตัวคอนโดเนี่ยถูกหันมาให้ระบายสต็อกค้างมากกว่านะครับก็คิดว่าโควิดและรัฐเป็นตัวชี้สถานการณ์ของตัวธุรกิจอสังหาริมทรัพย์อย่างแน่นอนครับภาคธุรกิจนี้ถ้าสมมติว่าเกิดอะไรที่โอเค มันจะกระเตื้องเศรษฐกิจขึ้นไปครับในสถานการณ์อสังหาตอนนี้ครับอย่างที่บอกว่ารัฐควบคุมได้หรือไม่ได้เป็นตัวชี้แต่เรานะครับในฐานะประชาชนนะครับก็ยังต้องผ่อนบ้าน <laughs> ผ่อนรถต่อไปไม่ว่าสถานการณ์โควิดจะเป็นยังไงนะครับแต่ก็เชื่อว่าทุกๆอย่างครับถ้าเราร่วมมือร่วมแรงใจกันนะครับโควิดก็ทำอะไรเราไม่ได้ผมก็เชื่อมั่นว่าในธุรกิจของอสังหาริมทรัพย์เนี่ยแม้ว่าปี 63 เนี่ยจะตกไปอีกเยอะเนี่ยแต่เราก็ต้องมีกำลังใจแล้วก็ร่วมกันฟันฝ่าร่วมกันควบคุมสถานการณ์โควิดนะครับยิ่งเราร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันเท่าไหร่สถานการณ์จะเป็น best case scenario ทุกอย่างก็ยังคงเติบโตได้ก็ต้องอยู่กับมันให้ได้นะครับในทุกธุรกิจนะครับเป็นกำลังใจให้ทั้งภาคอสังหาริมทรัพย์แล้วก็ทุกธุรกิจครับเพราะทำธุรกิจต้องสู้ครับ